มาสวัสดีทุกคนอันยองทุกคนครับผมเอแพน จะมาลุยเก็บสมบัติกัน โดยสมบัติก็จะเป็นของ map สถานีอวกาศ Herta นะเป็นของ Base Zone Storage Zone และ Supply Zone เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเริ่มกันเลยดีกว่าเริ่มจาก Base Zone ปั๊บมาตามนี้เลยกันเลยนะ ปั๊บมาเดินย้อนกลับ อันนี้จะเป็นหีบแรกนะครับอยู่ตรงนี้นะ เสร็จแล้วขึ้นบันไดตามนี้เลย อ่านี่คือหีบที่สอง หลังจากนั้นปั๊บกลับมาที่เสาเดิม ลงมา จะเจอสมบัติที่เป็นหมูก็คือปั๊บท็อปเตอร์เนาะ
自分の意志で
จะได้
結末にたどり着いてみせる。
สมบัติชิ้นที่สามมาเสร็จต่อไปเดินหน้าต่อ สมบัติชิ้นนี้ ชิ้นต่อมาให้วาร์ปมาทางเสา นี้ หลังหลังจากเปิดเสร็จแล้ววาร์ปมาที่เสานี้
信じてもらえないかもしれませんが。
เดินมาเปิดประตู สมบัติอยู่ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นวาร์ปกลับ ปัด โอเค หลังจากนั้นมาทางนี้ วิ่งยาวๆกันเลย ร้อย ครบแปดจุด เปิดสมบัติครบแปด แปดสมบัติเนาะใน Base Zone ต่อไปเป็น Storage Zone Storage Zone จะเริ่มผมแนะนำเริ่มจากตรงนี้ มุมขวาล่าง วิ่งยาวๆเลยแบบนี้วิ่งวิ่งเยอะหน่อย อันนี้ก็จะเป็นสมบัติ จุดที่หนึ่ง ต่อมาจุดที่สอง ต่อมาจุดที่สามให้เพื่อนๆวางมาที่เสานี้นะ ตัวสมบัติจะอยู่ตรงนี้ครับ แต่ว่าผมเก็บไปแล้วเนาะ ตรงนี้ผมเก็บไปแล้ว มันเลยกลายเป็นสาม อันนี้จะเป็นจุดที่สาม อ่ะ จุดต่อมา ชิ้นต่อมาเป็นตัวหมู วาร์ปพลอตเตอร์ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นสมบัติชิ้นที่สี่ จากสู้กับหมูเสร็จ เดินเข้ามาในนี้จะมีชิ้นที่ห้า เก็บห้าชิ้นเสร็จให้ทุกคนวับเสานี้เลย เดินมาทางนี้ อืมเจอสมบัติสมบัติชิ้นที่หก หลังจากนั้นวาร์ปเสานี้เสานี้เราจะใช้บ่อยหน่อย ตรงนี้สมบัติชิ้นที่เจ็ดครับ ครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นสมบัติชิ้นที่แปด หลังจากนั้นทุกคนวัดวาร์ปเสาเดิม เดี๋ยวทางนี้ ในห้องนี้ เราจะเจอกับหีบสมบัติ ชิ้นที่เก้า หลังจากนั้นทุกคนวาร์ปเสาเดิม เราเปลี่ยนมาทางนี้ ออกซ้าย โอเค เราก็จะเก็บสมบัติทั้ง สิบ ชิ้นครบเป็นที่เรียบร้อยของ Storage Zone ต่อมาไปที่ Supply Zone Supply Zone เริ่มจากเสาด้านทางซ้ายก่อนเลย มาวิ่งมาทางทางนี้ครับ สมบัติชิ้นที่หนึ่ง ใน Supply Zone ก็จะมีทั้งหมดเจ็ด เจ็ดสมบัติ อันนี้สมบัติชิ้นที่สอง สอง ต่อมานี่สมบัติชิ้นสาม หลังจากนั้นเพื่อนๆวาร์ปมาที่เสานี้ เดินนิดเดียว เดี๋ยวเข้าซอก นี่จะเป็นสมบัติชิ้นที่สี่ พอเก็บชิ้นสี่เสร็จ เพื่อนๆเข้าขวาตรงนี้ จะต่อไปจะเป็นหมู เป็นวาร์ปทอตเตอร์
自分の意志で
สมบัติชิ้นที่ห้า
結末にたどり着いてみせる。
มาสมบัติชิ้นที่หก ให้เพื่อนวางไว้ที่เสาตรงนี้กับหลังหัน ที่หก ต่อไปสมบัติชิ้นที่เจ็ดเป็นชิ้นสุดท้าย ตรงนี้ครับชิ้นที่เจ็ด เรียบร้อย เท่านี้ก็เพียงเท่านี้ก็คือสามารถเก็บสมบัติของ Base Zone Storage Zone Supply Zone เป็น อันครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับแล้วเจอกันอีกทีในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ